ก็สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ วันนี้ก็พบกับรายการของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราพบกับแขกรับเชิญสุดพิเศษ สวัสดีคุณเอลี่ครับ
ครับสวัสดีครับผม
วันนี้ก็จะมา ให้คุณเอลิแนะนำ การเล่นพื้นฐานของ Jett แล้วก็วิธีการเล่นต่างๆเนาะรวมถึงพวก trick อะไรเงี้ย เดี๋ยวก็จะให้คุณเอลิแนะนำในวันนี้นะครับผม
ได้ครับ
ก็ก่อนที่เราจะไปเจอกันในเกมนะครับ ก็ตอนนี้นะครับช่องของเรานะครับ เปิดรับสปอนเซอร์แล้วนะครับ เราจะรับสปอนเซอร์ทุกอย่างเลย สามารถจ้างเราได้ ไม่ว่าจะเป็นสปอนเซอร์ร้านเติมเกม สปอนเซอร์ gaming gear นะครับ สามารถ ทักไลน์แอดข้างใต้ description นะครับ มา สอบถามกันได้ก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราตัดภาพไปในเกมกันเลย let's go ก็ตัดเข้ามาในเกมนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะให้คุณเอลีนะครับ แนะนำ skill พื้นฐานของ Jett ก่อน โอเค เชิญครับ
โอเคนะครับผมก็ skill พื้นฐานของ Jett นะครับ ก็ จะมี นะครับผม skill ติดตัวเนี่ยก็คือ skill ร่อนนะครับผมเราเนี่ยสามารถร่อนได้ Jett เนี่ยจะมี skill ติดตัวนี้นะครับผมเป็นตัวละครที่แบบเป็น duel ที่พิเศษสุดละที่จะมีร่อนเนี่ยมันสามารถร่อนไปมาแบบนี้ได้ครับผม นะครับในส่วนของ skill แรก ต่อไปนะครับผม skill ที่สองเนี่ยก็ จะเป็นทางด้านของ skill smoke นะครับผม smoke ลูกนึงเนี่ยก็จะมีอยู่ราคานะครับลูกละ200นะครับผมโอเคต่อไปนะครับ skill ที่3ก็จะเป็น updraft นะครับผม updraft เนี่ย เราก็สามารถใช้แบบกระโดดขึ้นที่สูงได้หรือว่าจะแบบกระโดดหลบหลีกกระสุนอะไรประมาณนี้ได้นะครับผม ต่อไปนะครับ skill ต่อไปนะครับก็จะเป็น dash นะครับผม skill นี้เนี่ยก็จะติดตัวมาเลย ก็ไม่ต้องซื้อนะครับผม แล้วก็เมื่อฆ่าได้นะครับ2ตัว dash ก็จะรีใหม่นะครับผม
อือฮึ
ต่อไปนะครับก็จะเป็น ulti ของ Jett นะครับ ulti ของ Jett เนี่ย ก็จะเป็นมีด5เล่มนะครับสามารถเดินยิงได้เลย ถ้าเกิดศัตรูอยู่ด้านหน้าใช่ไหมครับตรงนี้ปุ๊บเราสามารถเดินยิงได้เลยหรือว่าจะ updraft ยิงอะไรประมาณนี้
อืม
แล้วก็แบบ กระโดดเช็คใช้ร่อนของเราเนี่ยกระโดดเช็คก็ได้ครับอะไรประมาณนั้น แล้วก็ ulti ของ Jett นะครับเมื่อเราฆ่าศัตรูได้มีดทั้ง5เล่มนะครับก็จะรีกลับมา
อืม
แล้วที่ขวาก็คือจะปล่อยออกไปทุกเล่มเลยแบบนี้ประมาณนี้
อืม
อันนี้ก็พื้นฐาน skill เบื้องต้นครับผมของตัวละคร Jett
โอเค โอเค ขอบคุณครับ ต่อไปก็จะให้แนะนำการใช้ skill ก็คือหมายถึงว่าตำแหน่งการยืนในการเข้า site ก่อนเนาะเริ่มจากฝั่งบุกก่อน โอเคยกตัวอย่างแผนที่นี้ก็ได้
ได้ครับผม โอเคนะครับผมในการเข้า site ของ Jett นะครับหรือการเน้นที่ของ Jett เนี่ย เวลาผมจะเข้าในตรง site A นะครับก็จะแบ่ง เป็น2จุดแล้วกัน จุดแรกนะครับ ก็จะคือจุดขึ้นไปบน gen ครับผม เพราะว่าทีมเราเนี่ย อย่างแรกเลยเดี๋ยวเขาจะต้อง smoke ตรงนี้ละ1จุด ประมาณนี้ แล้วจุดที่2เขาก็จะ smoke ตรงนี้ใช่ไหมตรง door ตรงประตูทีมเรา ส่วนฝั่งประตูเนี่ยเขาก็จะ
ครับผม
smoke อยู่ตรงนี้ครับ ตรงหน้า main
อือฮึ
โดยส่วนใหญ่แล้ว เวลาจะเข้า site นะครับ ให้เราเปิด dash ครับปุ๊บ เปิด dash ปา smoke ไปตรงแถว gen นะครับผม แล้วเราก็ up ดับขึ้นไป แล้วก็ dash ขึ้นไป แล้วเราก็แบบมาเคลียร์หาศัตรูตรงนี้ บางทีศัตรูนะครับ ก็จะอยู่หลัง gen อยู่ตรงนี้เราก็ให้มาดูนะครับนี่จะอยู่3จุดนี้ ส่วนหลักหลักๆเลยศัตรูอยู่3จุดนี้ แล้วก็มาหาเคลียร์นะครับผม เดี๋ยวยกตัวอย่างให้ดูอีกรอบหนึ่ง ดูนะครับ ประมาณนี้ เปิด dash ปา smoke ขึ้นไป ปุ๊บ เช็ค เอาใหม่นะครับ โอเค อีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวทำให้ดู เปิด dash ปุ๊บ ปา smoke ขึ้นไป up ดับ dash ขึ้นมาเช็ค1จุดนะครับ2จุด3จุด ประมาณนี้
อ่า
เพราะว่ายังไงอ่ะ ตรงเนี้ยทีมเราเขา smoke ปิดอยู่แล้ว
ครับผม
แล้วก็ระวังตรงนี้ด้วยอีกจุดหนึ่งนะครับ ก็จะมี1 2 3 4นะครับผม ประมาณนี้ แล้วก็อีกจุดหนึ่งเนี่ยที่ไม่คาดคิดเลยก็คือเวลาเพื่อนเรา smoke นะครับ ตรงเนี้ยระวังด้วยเผื่อจะมีศัตรูเดินออกมา เวลาเพื่อนเราปิดประตูใช่ไหม
อืม ครับ
เนี่ยเวลาเพื่อนเราเดินมาปิดประตูเนี่ย ปุ๊บเนี่ย smoke อาจจะออกมาตรงนี้ได้เนี่ยเราก็คอยเช็คคอยดูให้เพื่อนก็ได้อะไรประมาณนี้ครับผม
อืม
อันนี้ครับในการ entry แบบที่1เนาะ
ครับผม
ส่วนแบบที่2เนี่ยมันก็แล้วแต่คนเลยครับแล้วแต่สถานการณ์นะครับ บางที เราอาจจะยืนอยู่ใน smoke ของศัตรูตรงนี้เราก็ dash ไปกลาง site ก็ได้เราก็เช็คมุมซ้ายขวาให้เพื่อน เห็นไหมเวลาเรา dash เข้ามาอ่ะเราต้องหันซ้ายหันขวาด้วย เพื่อแบบเช็คมุมเช็คทุกมุมนะครับเผื่อจะมีมุมนี้มุมนี้ อะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ดูให้เพื่อนได้
อ่า
นะครับ แบบนี้
อ่าเป็นทริค
นี่เราก็หันมาดู
เป็นทริคเล็กๆน้อยๆเนาะ
ใช่เป็น trick เล็กๆน้อยๆครับ แล้วเวลา dash เข้า site เนี่ยเราต้องปา smoke ไปก่อนก็จะดีครับ ศัตรูเวลาเรา
อืม
dash เข้าไปเนี่ยศัตรูจะได้แบบไม่เห็นตัวเรา เวลาเรา dash เสร็จแล้วนะครับ แบบนี้ดู นี่ครับ แล้วเรามีอีกลูกหนึ่งใช่ไหมแล้วก็ปาแบบปาแล้วเราก็เคลื่อนที่มาเช็คด้านหลังก็ได้นี่แบบนี้ อะไรประมาณนี้ ครับผม อันนี้ก็ในการ
โอเค
entry เข้า site A นะครับ
โอเคแล้วเราไปต่อ
ประมาณนี้
site B กันเลยครับ
โอเคนะครับผมในการ entry site B ต่อไปนะครับ ก็จะมาแนะนำคร่าวๆนะครับ ก็จะมี2 step นะครับ ในการ entry เข้า site B นะครับ ใน step แรกเลยเนี่ยนะครับ บางทีอ่ะ ฝั่งนั้นอาจจะเป็นคิลจอยนะครับวางไก่อยู่ตรงนี้ ก่อนที่เราจะ entry นะครับ แล้วก็ยิงไก่ทิ้งไปก่อน หรือบางทีอาจจะเป็น Cypher นะครับเซตตรงนี้ก็ได้เซตตรงแถบเคาน์เตอร์อันนึง set trap main ตรงนี้แถวนี้อันนึงนะครับ ก็แนะนำให้เพื่อนเคลียร์ทิ้งไปก่อนนะครับ อย่างถ้าเกิดเพื่อนเล่น Sova นะครับก็ยิง shock dart เคลียร์ทิ้งนะครับผม แต่โดยหลักๆแล้วเนี่ยของผมนะครับเวลาจะ entry เข้า site B อ่ะอย่างแรกเลยคือผม จะปา smoke ไปตรงนี้ก่อน แล้วก็ updraft ขึ้นนะครับผม อะไรแบบนี้ เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ ผมก็จะเปิด dash ปา smoke updraft ขึ้นนะครับ แล้วก็ล่อนครับ แล้วก็ dash ขึ้นไปบนหลังคา
อื
แล้วก็ตกลงมาใน site นะครับ
ม
เราก็จะได้เคลียร์เนี่ย คนบางทีนะครับศัตรูจะอยู่ตรงเลนตรงนี้นะครับหนึ่งจุด บางทีจะอยู่ back site แล้วก็ จะอยู่ตรง stair นะครับ เวลาเรา dash เข้ามาใช่ไหมเราก็มาหาเคลียร์ก่อนเลย ตรงเลนไม่มีเราก็ไป back site แล้วก็เดี๋ยวเรามาเช็คตรง stair อีกทีหนึ่ง นะครับ ใน step แรก เดี๋ยวจะทำให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ
โอเค
ครับเปิด dash ปุ๊บปา smoke ขึ้นไปจุดนี้ใช้ updraft แล้วเราล่อนนะครับ แล้วก็ dash เอาใหม่นะครับ ติด อีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูอีกรอบ เปิด dash ครับผมปา smoke ขึ้นไปจุดนี้ updraft ขึ้นไปล่อน dash ขึ้นมาบนหลังคาเคลียร์เลยครับ1.2 1จุดนะครับ จุดที่หนึ่งนะครับเคลียร์ตรงนี้ปุ๊บมาจุดที่สองตรงนี้ไม่มีนะครับ ไปจุดที่สามตรง stair
ครับผม
อันนี้นะครับ ก็จะเป็น step แรก
โอเค
ต่อไปนะครับผม step ที่สองเนี่ย อันนี้ต้องพึ่ง skill เพื่อนช่วยด้วยละ นะอันนี้ก็ ในการที่เราจะ เป็นที่เปิด site นะครับผมแล้วก็เข้าไปปิดประตู market ตรงนี้ ให้มันเลื่อนลงมานะครับ เพื่อที่เพื่อนเนี่ย เราจะได้เข้าเดินเดินเข้าไปในเลนได้ง่าย เดินเข้าไปแบบ stair ที่แบบยึดพื้นที่อะไรประมาณนี้ได้ง่ายมากขึ้นนะครับผม
อ่า
บางทีแถบของศัตรูนะครับ อาจจะอยู่แถวนี้เราก็ให้เพื่อนเคลียร์เคลียร์ไปก่อนให้เพื่อนโดนหาเคลียร์ไปก่อนนะครับผม พอเราพร้อมเนี่ยที่จะไปตรงเคาน์เตอร์สวิตช์ปิดประตูเนี่ยแล้วก็เปิด dash รอครับปา smoke แล้วเราก็ dash เข้าไปปุ๊บปิดประตู แล้วเราก็มาเคลียร์เนี่ยตรงนี้หนึ่งจุดละแล้วเราก็มาตรงนี้จุดที่สองอะไรประมาณนี้ครับผม
ครับผม
เนี่ยแล้วเราก็ค่อยเดินเข้า site ไปกับเพื่อนแล้วไปเคลียร์ด้วยกันใน site ให้เคลียร์
โอเค
ประมาณนี้ครับผม แล้วแบบเวลาเพื่อนเข้า
โอเค
site มาเราก็ให้เพื่อนเข้า site เราก็ล็อกรอเผื่อจะมีศัตรูออกมาอะไรแบบนี้
อ่า
อันนี้ก็จะเป็นด่านการ
โอเค
entry ของด่าน Ascent ครับผม
อ๋อโอเคโอเคเดี๋ยว ก่อนที่เราจะไปด่านกันเนี่ยเดี๋ยวให้คุณเอลี่นะครับแนะนำข้อดีข้อเสียแล้วก็ข้อควรระวังของเจ็ตหน่อยครับ
ครับผมข้อดีของ Jett เลยเนี่ย Jett เนี่ยครับเป็นตัวที่ว่องไวครับผมมี skill ที่แบบว่า ครอบคลุมแล้วครับผมไม่ว่าจะเป็น updraft ในส่วนของ dash ในส่วนของ smoke นะครับผม แล้วก็ ulti ของมันเนี่ยคือ วิ่งเดินยังไงก็คือเป้ายังตรงเหมือนเดิมนะครับผมในข้อดีของ Jett เนี่ยคือเป็นตัวที่ skill ครอบคลุมเลย แต่คือเล่นยากไปนิดหน่อยสำหรับมือใหม่นะครับผมก็ต้องมีความชำนาญนิดนึงต้องฝึกหน่อย ไม่งั้นก็จะใช้ skill ที่แบบโดยไม่จำเป็นนะครับผมอะไรประมาณนี้
อื ม โอเค
ส่วนในข้อเสียของ Jett เลยคือ dash เนี่ยครับเปิดแล้วคือต้องใช้เลยไม่งั้นเดี๋ยวจะหมดเดี๋ยวเวลาจะหมดแล้วคราวเนี้ยเราก็อาจจะแบบไม่ได้ใช้ dash เนี่ยเผื่อเวลาเราเปิดใช่ไหมปุ๊บเราจะ entry ละเราไม่มี dash เข้าไปละอย่างนี้เราก็คือแบบ entry ได้ยากขึ้นเราก็ต้องเดินตัวเปล่าเข้าไปเคลียร์ให้เพื่อนนะครับ อันนี้ก็คือข้อเสียหลักๆเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ แล้วก็ข้อดีของ Jett นะครับ อีกอย่างหนึ่งคือเลยเวลาสมมติเรา save นะครับ ตังค์ไม่มี แล้วเรามี ulti อ่ะเราสามารถใช้ ulti ในการฆ่าศัตรูเพื่อที่จะหาปืนให้เพื่อนได้ในจุดต่างๆเนาะ
อืม
โอเค แล้วก็ข้อเสียของ Jett นะครับ ถ้าเกิด ulti เราเนี่ยใช้ไม่โดน หรือว่าเราใช้หมดไปละ5เล่มคือ มีดเราไม่สามารถรีใหม่ได้เลย คือเราก็จะไม่มีอะไรเล่นเลยเหลือแต่ปืนพกละ คราวนี้เราก็ต้อง ใช้ให้มันแม่นๆหน่อยยิงให้มันโดนอะไรประมาณนี้ครับ ผมก็เป็นตัวที่ เล่นยากนะ ในระดับปานกลางแต่ไม่ถึงกับยากขนาดนั้นครับผมก็ฝึกกันได้ครับ โอเค
โอเคเดี๋ยวตัดไปที่ข้อควรระวังเลย
โอเคครับผม ในส่วนของข้อควรระวังนะครับ ก็อย่างที่บอกไปครับผม dash เนี่ย กดแล้วต้องใช้เลยครับผม ไม่งั้นเวลาจะหมดก่อนเดี๋ยวเราจะไม่ทันได้ใช้ แล้วก็ส่วนของ updraft นะครับ เราก็แนะนำนะครับ อย่าเผลอไปกด ก่อนเริ่มราวนะครับ ผมข้อควรระวังเลยคือ อย่าเผลอไปกด updraft ก่อนที่แบบราวมันจะเปิดหรือว่าเราจะไม่ได้ใช้ก่อนนะครับ เพราะคราวนี้ เราจะไม่มี skill ให้เอาไว้ entry หรือไว้เช็คมุมศัตรูต่างๆเนาะครับ ในข้อควรระวังเนี่ยก็ระวังสองสิ่งนี้เป็นหลักๆเลย
โอเค
โอเคครับผม
โอเคเดี๋ยวเราไปฝั่งกันเลยดีไหมเราไปฝั่งกันกันเลยดีกว่าเดี๋ยวเราตัดเข้าฝั่งกันกันเลยครับว่ากันไซส์ยังไง
ก็ ใน site A ฝั่งกันนะครับ ส่วนมากเนี่ยส่วนตัวผมเลยน่าจะเล่นบนประมาณ บน heaven นะครับ แล้วก็หลัง gen เป็นหลักที่ผมเล่นนะครับ อันนี้ก็ไม่รู้ท่านอื่นจะเล่นกันยังไงนะครับ แต่ในผมก็จะมาแนะนำสองจุดนี้นะครับ ในการเล่น ก่อนแรกเลย นะครับผมใน site A นะครับ เวลาศัตรูเนี่ยจะเข้ามาใช่ไหมเขาจะต้อง smoke heaven อยู่ละตรงนี้ก็คือตรงนี้ นะครับผมเขาจะต้อง smoke ตรงนี้อยู่ละ ในจุดที่ผมจะเล่นเลยก็คือ ผมเนี่ยบางทีผมก็จะแอบอยู่ใน smoke เขานะครับ แล้วก็ตอนเขาเข้ามาเนี่ย plant หรือว่าเขาเข้ามาใน site เนี่ยเราหาจังหวะฉวยโอกาสที่เราจะ peek ออกนอก smoke ไปแล้วยิงเขา
ครับ
นะครับ ยิงตรงประตู ยิงตรง gen ที่เขา plant หน้า main อะไรประมาณนี้ครับผม ในฝั่งกันนะครับ ที่ผมเล่นตรงนี้เป็นหลักเลยก็คือจะเป็นตรง heaven แล้วก็ตรง gen นะครับผม โอเค ในส่วนที่สองนะครับ ตรง gen นะครับ ผมก็จะยืนอยู่หลัง gen เนาะบางทีฝั่งเขามีสแกนมาใช่ไหมอย่างสมมติว่าเขาสแกนมาติดกำแพงตรงนี้ เราก็สามารถปา smoke นะครับ คุมสแกนได้ อันนี้นะครับ ก็จะเป็นความสามารถของ Jett อีกอย่างหนึ่งเลยคือ
อื
smoke
มเป็นทริคโอเค
สามารถแบบคุมสแกนได้ ทั้งปิดช่องโหว่เล็กน้อย แล้วก็คุมสแกนได้นะครับของประตู ของ Sova เวลาเขายิงเข้ามา ในส่วนของ gen นะครับ ผมก็จะเล่นเป็นแอบหลัง gen เนาะ เวลาศัตรูเขาไม่ปิดประตูแบบเราได้ยินเสียงปิดประตูใช่ไหมเรา peek ออกไปยิง อะไรแบบนี้ peek ออกไปยิง ตรง gen ใช่ไหมเขาเข้ามาเขากำลังจะ plant spike แล้วก็ peek ออกไปยิงปุ๊บ ปั๊บหน้า main เคลียร์ให้เพื่อนอยู่ใน site ให้เพื่อนพยายามเคลียร์ แล้วก็พยายามไม่ออกจาก site นะครับผมถ้าเกิดเราเนี่ยพยายามออกจาก site ก็คือเขาเนี่ยไม่มีใครอยู่ใน site site แล้วก็จะแตกได้ครับผมพยายามอยู่ใน site เป็นหลักเนาะเวลาศัตรูมา ถ้าเกิดไม่ไหวจริง ๆ เราค่อยค่อยออกก็ได้ หรือว่าแบบรอเติมพร้อมเพื่อนก็ได้ แต่แนะนำนะครับ ถ้าเกิดอยู่ใน site เนี่ยอย่าพยายามออก site เลยอย่างน้อย ตัดให้ได้สักตัวหนึ่งแลกกันไปก่อน ตัดตรงประตู อะไรประมาณนี้ตัวที่ plant แบบกำลังนั่ง plant ใช่ไหมแล้วก็เดินมายิง ครับผมอะไรประมาณนี้ได้
อืม
อันนี้ก็ฝั่งกัน site A ครับผมเบื้องต้นนะครับ
โอเคเดี๋ยวเราไปต่อ site B กันเลยเนาะ
โอเคครับผมมาต่อกันใน site B เนาะครับ ใน site B เนี่ยจุดหลักๆที่ผมจะเล่นเลยก็มีประมาณ 3 จุด 4 จุดได้นะครับผมก็จะมีตรง Market มีตรงเลนนะครับผมมีตรง stair แล้วก็จุดนี้เลย จุดความลับที่ผมไม่ค่อยเจอใครเล่นนะครับ ก็จะเป็นจุดนี้เลย จุดบนกล่องนี้ คราวนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มกันก่อนเลย จุดแรก ตรง stair นะครับผม stair เนี่ยก็ แนะนำนะครับ เวลาเล่นก็ เวลาเพื่อนเรา smoke ใช่ไหมครับ ตรงนี้เราก็คอยอยู่ใน stair ศัตรูก็จะเดินเข้ามาแหละเขาก็จะปาแฟดปาอะไรเข้ามาแล้วก็แอบหลัง stair สแกนนะครับ ส่วนมาก Sova ก็จะสแกนมาแถวนี้ แล้วก็พยายามรอยิงได้ว่าปา smoke ปิดไว้ปุ๊บ แล้วก็ peek ออกมาหน้า main รอยิงศัตรูที่แบบเดินไหลเข้ามา หรือว่าแบบ รอโดนของเพื่อนอ่ะอย่าง Cypher ระวัง trap ใช่ไหมเราก็สแปมไปปุ๊บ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 แบบนี้ได้ตรง stair นะครับ รอยิงคนที่จะมาปิดประตูเคาน์เตอร์ แบบโผล่มายิงตรงคนเดินมาตรงเลนได้อะอะไรประมาณนี้ครับผมตรงส่วนของ stair เนาะโอเค
โอเค
ต่อไปนะครับผมในส่วนของ Market นะ Market นะครับผมแนะนำเลยคือฝั่งศัตรูยังไงเขาต้องปาเขาต้องแบบกด smoke มาอยู่ตรงนี้แล้วปิด smoke ตรงนี้นะครับ เราก็แบบรอของเพื่อนทำงานรอ trap Cypher ทำงานหรือว่าอะไรเราก็สแปมไปได้ ถ้าเกิดเราเห็นตัวปุ๊บคราวนี้เราก็สแปม หรือว่าเวลาเขามาปิดประตูเนี่ยเราหาจังหวะฉวยโอกาสดีๆวัดใจกันไปเลยเขาปิดประตูใช่ไหมเราเดินออกไปเลยแล้วเราออกมายิง เพราะยังไงอะ smoke หน้า main คือต้องมีอยู่แล้วเพราะเพื่อนเราจะต้อง smoke หน้า main ใช่ไหม
อืมอืม
เดี๋ยวเราเดินออกมาปุ๊บประตูเรามายิงยิงให้เพื่อน ยิงคนที่กำลังจะเข้าได้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นจุดของตรงส่วน market เนาะ
โอเค
ต่อไปนะครับผมจะเป็นในจุดส่วนของเลน เลนนะครับผมก็จะมายืนอยู่แถวนี้เลย รอคนดักหน้า main คนที่กำลังจะเข้าเลนมารอยิงประมาณนี้
อืม
แล้วยิงสแกนให้เพื่อนก็ได้ตรงแถวนี้ ยิงสแกนทำลายสแกนทิ้ง เพื่อที่เพื่อนเนี่ยจะได้ไม่โดนสแกนนะเผื่อบางทีเพื่อนเราอาจจะไปเล่นตรง stair เนาะแล้วก็ยิงยิงยิงให้เพื่อน แล้วก็ crossfire กับเพื่อนนะครับ crossfire กับคนที่อยู่ตรง stair นะครับ อยู่ตรงหน้า main spam spam ไปได้อะประมาณนี้ แล้วจุดนี้เลย
โอเค
จุดแบบจุดหมกเลยที่ผมไม่ค่อยเจอคนเล่นเนาะ
อือฮึ
อันนี้ ตั้งแต่ที่ผมเล่นใหม่ก็ไม่ค่อยเจอคนเลย เจอก็นานๆทีคนสองคนนะครับ จุดมันกล่องนี้ครับ ผมนี่ให้เรานะครับ ใช้ skill ร่อนของเรามาร่อนเลยร่อนมา แอบหลังกล้องนี้ เขาเปิดมาปุ๊บเรายิงสแกนทิ้งก่อนเลยถ้าเกิดเขายิงมาใน site B เราดอกเอ้ย เราดักนะครับ ดักรอคนที่เดินเลนมา เราแอบหลังกล้องปุ๊บ โผล่ซ้ายโผล่ขวาเช็คอะไรประมาณนี้
อ่า
แล้วก็แอบหลังกล้องไว้
โอ้มุมเซียนมุมเซียน
พอจังหวะที่เขา drop ลงมาใช่ไหมยังไงเขายิงเราสวนเราไม่ได้อยู่แล้วเราแอบแอบไว้ก่อน แอบแอบไว้ก่อน พอเช็คซ้ายเช็คขวา พอจังหวะที่เขา drop ลงมาปุ๊บเรายิงเลย หรือว่าจังหวะที่เขาแบบ plant spike เราโผล่ออกไปยิงนี่ได้หมดนะครับนี่ตรงนี้
อืม
แล้วตรง stair เนี่ยเราก็ยิงได้ด้วยเผื่อเขามาหลังเนาะ โอเค นี่ครับ จุดของ ในการเล่น site B นะครับก็จะมีประมาณนี้ โอเคครับผมก็ในจุดต่อไปของ site A เนาะตะกี้ลืมพูดไป ก็จะเป็นในจุดของตรง T นะครับผมตรงประตู T ตลาดนะครับผม ในตรงประตูเนี้ยฝั่งศัตรูยังไงเขาปา smoke มาตรงนี้ใช่ไหม ปา smoke มาตรงนี้ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีลักไก่นะครับ ให้เราแอบอยู่แถวนี้ก็ได้ แต่ระวังโดนสแปมหน่อยแล้วก็เป็นระยะห่างมาตรงนี้หน่อย เผื่อศัตรูเผื่อเดินเข้ามาดันด้วย พอศัตรูเขาปิดประตูนะครับ ให้เราปา smoke ปิดตรงนี้ก็ได้เผื่อจะมีศัตรูอยู่แถวใน site นะครับ ตรง main แถวนี้ เราปา smoke มา แล้วเราเดินออกมายิงคนที่กำลังปิดประตูก็ได้ แบบนี้เราส่วนมากเลยนะที่ผมทำเนี่ยคือได้ kill ฟรีหลาย kill ละ คือแบบยังไงเราได้คนที่ปิดประตูก็ได้
ครับผม
คนปิดประตูเลยหนึ่ง kill เพราะว่ายังไงเขาต้อง smoke ตรงนี้อยู่แล้ว เราจะมาปุ๊บเราสแปมก็ได้ เราสแปมปุ๊บได้ kill ฟรี ประมาณนี้เลย หรือว่ารอแบบเพื่อนเรายิงสแกนมาใช่ไหม สมมติสแกนเพื่อนเราปักอยู่แถวนี้ เรารอเลยตรงนี้ สมมุตินะครับ เพื่อนเรา ยิงสแกนมานอกจาก heaven มาตกแถวนี้พอดี เรารอเลยตรงนี้ รอสแกน สแกนเจอตัวปุ๊บเรา spam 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 ให้หมด โอเคเนาะก็ประมาณนี้นะครับ ตรง site A นะครับผม แล้วก็ส่วนมากเลยนะที่ผมใช้คือใช้กับราว save เนี่ยได้ผลสุดละ นะครับผมราว save เนี่ยที่แบบบางที เราซื้อ shorty มาเนาะซื้อ shorty มา ปุ๊บศัตรูปิดประตูปั๊บยิงปังปังเดินไปเก็บปืนได้ปืนฟรีได้เราได้เล่นต่อด้วย
อืม
นี่ก็เป็นจุดเลย site A ราว safe ผมใช้บ่อยนะ จุดนี้คือได้ปืนได้ทั้งปืนได้ทั้ง kill ตัดทั้งคนได้ ครับผม อันนี้ก็ในด่านของ Ascent ครับผมทั้งสอง site ประมาณนี้
โอเคก็จะมีประมาณนี้เนาะสำหรับพื้นฐาน เอาพื้นฐานของ Jett ไปก่อนนะครับก็มีประโยชน์
ใช่ครับผมอันนี้ก็
มากโอเค ก็อยากให้คุณเอลีนะครับสุดท้ายนี้ก็อยากให้คุณเอลีแนะนำ mindset ในการเล่น Jett หน่อยว่าเราควรจะหยิบ Jett ตาไหนหรือว่าควรจะเล่นกับทีมยังไงอะไรเงี้ยครับเดี๋ยวให้คุณเอลิแนะนำ mindset หน่อย
ก็ mindset สำหรับผมนะครับ ในการหยิบ Jett เนี่ย เอาจริงๆ Jett ก็เป็นตัวละครนะครับ ที่เล่นเล่นได้หลายด่านเลยแหละ เล่นได้เกือบทุกด่านเลยแหละนะครับผม แต่คราวเนี้ยมันจะมาอยู่กับ skill ของตัวเองมากกว่าว่า คุณมีประสิทธิภาพพอไหมที่จะ คอยแบบเปิด site ให้เพื่อนเคลียร์ site ให้เพื่อนได้นะครับผม
อืม
เพราะว่า Jett เนี่ยส่วนมากเลยมันเล่นได้ทุกด่านอยู่แล้วแหละ แต่มันอยู่ที่ ความพลิ้วของแต่ละคนด้วยว่าจะทำให้มันแบบได้ประสิทธิภาพที่สูงสุดของตัวละครนั้นไหมนะครับผม
อือฮึ
แล้วก็mindset ในการเล่นกับทีมนะครับ Jett เนี่ยเป็นตัวละครหนึ่งเลยที่ ไม่ใช่แค่ Jett แหละก็เป็น duel ทุกตัวเลยที่จะต้องพึ่งของนะครับผมของอีนี้นะครับ ในการหาข่าวของศัตรูเนี่ย แนะนำนะครับ ในการเล่น Jett เนี่ยเราไม่ควรที่จะแบบ อยู่ดีๆ เราเข้าไปโดยที่แบบไม่รอของเพื่อนแบบเราเข้าไปเลยคราวนี้เราก็ไม่ค่อยรู้มุมหรอกว่าแบบเราจะเข้าไปตรงไหนไปยิงตรงไหนให้ได้บ้าง แนะนำนะครับ ให้สื่อสารกับทีมก่อน เช่นแบบเอ้ย smoke ปิดให้หน่อย หาข่าวให้หน่อยก่อนอะไรประมาณนี้ครับ ก่อนเข้า
อ่า
site ไม่งั้นเนี่ย เราเข้าไปปุ๊บอ่ะตรงนี้ประตูเปิดโล่ง heaven เปิดโล่งเราเข้าไปเนี่ยเราแดขึ้นไปคนเดียวใช่ไหม
อือฮึ
เราอาจจะโดนตรงประตูเขายิงได้ตรง heaven ยิงได้ เราไม่ทันได้เคลียร์เลยแถวนี้ ก็เป็นไปได้ครับผมก็แนะนำนะครับ ให้สื่อสารกับเพื่อนร่วมทีมดีๆก่อนนะครับ ที่จะเข้า site ไป
โอเค
ไม่ว่าจะเป็นของทาง smoke ของทางอินี้นะครับ ให้บอกเขาก่อนก่อนที่เราจะเข้าแบบ สมมุตินะครับ เราต้องการที่จะ เข้า site A ใช่ไหมเราก็แบบเอ้ยเพื่อน smoke ตรงนี้ให้หน่อย smoke ตรงนี้ให้หน่อยนะครับ ผมอะไรประมาณนี้
อื
ครับผม
ม โอเครวมๆก็คือสื่อ
ประมาณนี้ครับผมประมาณนี้
ก็คือรวมๆก็คือสื่อสาร
สื่อสารกับเพื่อนร่วมทีมดีๆก่อน
โอเค
ใช่ครับผม แล้วก็นะครับในการเล่น duel เนี่ยคือเราไม่ต้องไป ห่วงตายเลยคือ ขอแค่เราเปิด site ให้เพื่อนพอเพื่อน plant spike ได้ ถึงเราจะตายก็ไม่เป็นไรก็ อันนั้นก็คือแบบหน้าที่ต่อไปของเพื่อนละว่าเออเพื่อนจะคุม site กันได้ไหมอะไรดัก
อืม
ยิงศัตรูได้ไหม
ครับผม
ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับผมว่าคือเราจะตายเยอะแล้วเราแบบกลัวโดนเพื่อนด่าขอแค่เราทำประโยชน์ที่จะเปิดสายให้เพื่อนได้พอเคลียร์ของเคลียร์ศัตรูให้ได้เพื่อนก็พอประมาณนี้ครับผม
อ่า ครับโอ้โห
อ่า
ก็คือพูดแทนใจเราเจ็ตทุกท่านนะครับ
จริงครับผมใช่เลย
ใครใครเป็น main Jett นะครับได้ดูคลิปนี้แล้วรับรองว่าเก่งขึ้นแน่นอนนะครับสามารถเอาไปปรับใช้ได้เลย
อ่า
ยังไงวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณเอลี่นะครับที่อุตส่าห์มา แนะแนวทางในการเล่นเจ็ตพื้นฐานให้กับเรานะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณเอลิมากนะครับผม
ครับผมขอบคุณครับ
โอเคเอาไว้โอกาสหน้าอยากให้เราทำอะไรนะครับหรือว่าอยากถาม มีคำถามอยากถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ถามหรือว่าคอมเมนต์ขอคอนเทนต์ได้เลยเดี๋ยวเราจะรวบรวมนำไปทำนะโอเค ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็เจอกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ